เริ่ม เปิดดังก็นั่นแหละ
เฮ้ยบ้านป่าเฮ้ย
ใครเต้นสวยกับเพื่อนได้สิบบาท
คิวเต้นอันนี้โงกูมู ฮะ คิวเต้นโงกูมู กวนนักเต้นผู้อื่น อ๋ออมกวนนักเต้นผู้อื่น
เคียวเคียวไม่ต้องไปจับกันเต้นไผ่เต้นมัน มันสิเจ็บดิเคียวพอ ยืนห่างๆกันห่างๆกัน ห่างๆกันแขนหนึ่ง กางแขนออก
กางแขน
นี่กูแม่นี่
เออหน้าเวทีเลย
วิ่งตรงกลางดีกว่า
กันเป็นได้ได้จากสามร้อยอยู่ดอกว่าเต้นดี เออ
เอาปะแป้งท่าปะแป้งเรื่องใดท่าปะแป้งอ่ะ เอากันไปนั่งคิวมาขึ้นมาเต้นทีนะเต้นทีละคนแตะมือกัน
ไปตามคิว
โจโจโจ
แตะมือกัน ไปแตะมือ
มาไปแต่แผล
แตะมือ แตะใครอ่ะ
แต่แผล
แต่ไหม
ไอ้เฟฟขึ้นมากันไปนั่ง ไปนั่งรอ กัน
เฮ้ยมันคิวเต้นแล้ว เอาดีตี
เอาละเต้น
โชว์ลีลาทีละคนซะเนาะ แตะมือกันแล้วก็ไปเต้น ที่เหลือนั่งรอไป
เนี่ยภาพอันนั้นนะ
เอาให้แท้เนี่ย
อ่ะจุ๊สี่กาว่ะ
ให้ยี่สิบบาทแท้
อ่ะจุ๊สี่กาว่ะอ่ะ
ให้แบ่งกันเอานะคะ
อ่ะ อ่ะ